สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตักจะมาทดลองเพาะปลูกหอมหัวใหญ่กับหอมแขกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ 200 เมล็ดนะคะ ดูว่าปลูกที่ภาคอีสานจังหวัดสกลนครมันจะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือเมล็ดหอมหัวใหญ่ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ หอมแขกค่ะ หอมแขกนะ เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันนะคะว่ากี่วันมันจะงอกนะคะ แล้วงอกมาแล้วมันจะเติบโตหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้าเราสามารถปลูกได้ เราก็จะมีหอมใหญ่หอมแขกแบบปลอดสารพิษกินเองนะคะ หลังจากเพาะเมล็ดนะคะ หอมแขกได้ 7 วันนะคะ มันก็เริ่มไม่ใช่ 7 วัน 6 วันมันก็เริ่มงอกนะคะ อันนี้เป็น 8 วันนะคะ มันงอกออกมานิดนึงวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 8 ก็โตประมาณนี้ ส่วนหอมใหญ่ยังไม่งอกเลยนะคะ อันนี้หอมใหญ่นี่ ยังไม่มีวี่แววว่าหอมใหญ่จะงอกขึ้นมาแม้แต่ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าหอมแขกเนี่ยขึ้นมาแล้วแต่ละกระถางก็ขึ้นมาหมดแล้วนะคะ สรุปก็คือหอมแขก 6 วันเกิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูว่าหอมใหญ่เมื่อไหร่จะเกิดนะคะ 2 สัปดาห์ผ่านไปนะคะ พามาอัปเดตค่ะ หอมแขกนะคะ โตขนาดนี้แล้วนะ ส่วนหอมใหญ่ไม่งอกแม้แต่ต้นเดียวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะงอกนะคะเนี่ย ยังว่างเปล่าอยู่เลย ในขณะที่หอมแขกเริ่มโตแล้วนะคะ ได้เกือบคืบแล้วนะคะ คิดว่าอีกสักเดือนน่าจะเอาไปลงแปลงได้นะคะ ตักว่าจะให้มันใหญ่ๆกว่านี้ก่อนนะ สรุปก็คือตักเนี่ยเพาะหอมใหญ่ไม่เกิดเลยนะคะ เกิดแต่หอมแขกค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าเมื่อเอาไปลงแปลงแล้วนานแค่ไหนมันถึงจะลงหัวและหัวใหญ่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกทีค่ะ